เราเริ่มต้นการเดินทางรอบดาวอังคารด้วยสถานที่ที่ชื่อซิโดเนีย นั่นคือที่ที่คุณจะได้เห็นใบหน้าของมนุษย์ในทรายของดาวเคราะห์สีแดง ภาพนี้ถ่ายในปี 1976 ด้วยยานสำรวจอวกาศชื่อไวกิ้ง1คุณแยกแยะดวงตา จมูกและปากของสิ่งนี้ได้ ภาพดังกล่าวก่อให้เกิดการคาดเดามากมายเกี่ยวกับที่มาของวัตถุนี้ บางคนถามว่ามันเป็นซากอารยธรรมโบราณบนดาวอังคารหรือเปล่า ผู้อยู่อาศัยของดาวเคราะห์ดวงนี้อาจมีขนาดใหญ่และสูงกว่ามนุษย์มาก เนื่องจากแรงโน้มถ่วงบนดาวเคราะห์แดงนั้นอ่อนกว่าบนโลก 2.5 เท่า แรงโน้มถ่วงหยุดคนพวกนี้ให้โตขึ้นไม่ได้ เพราะงั้นหัวของพวกเขาจึงอาจใหญ่โตอย่างที่คุณเห็นในภาพนี้ บางคนก็คาดเดาว่าถ้าเราขุดที่นั่น เราจะพบซากที่เหลือของมนุษย์ดาวอังคารในสมัยโบราณ กระดูกเหล่านี้น่าจะเป็นกระดูกขนาดยักษ์ แต่ละชิ้นน่าจะมีขนาดเท่ากับรถไฟใต้ดิน แต่แนวคิดและทฤษฎีทั้งหมดหยุดลง เมื่อนาซาเผยแพร่ภาพใหม่ของจุดนี้ ภาพนี้ถ่ายในปี 2001 และตอนนี้เราพูดได้อย่างแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ใบหน้า แต่เป็นเนินเขา ส่วนตาและปากเป็นเพียงเงา เงาลึกลับอีกเงาอยู่ที่ขั้วใต้ของดาวอังคาร ภาพนี้ถ่ายในปี 2020 เป็นรูปนางฟ้าอยู่ทางซ้าย และรูปหัวใจอยู่ทางขวา แต่หัวของนางฟ้าแท้จริงแล้วเป็นหลุมอุกกาบาต หินยักษ์จากอวกาศตกลงมาที่นั่น การระเบิดจากการชนทำให้น้ำแข็งละลาย และก่อตัวเป็นแอ่งลึก และความลาดเอียงเล็กน้อยของปากหลุมนี้ทำให้เกิดรัศมีรอบหัวของนางฟ้า แขนซ้ายเกิดขึ้นจากกระบวนการระเหิด เมื่อน้ำแข็งที่ขั้วใต้กลายเป็นแก๊สและระเหย ก็จะทำให้เห็นเป็นสีแดงของดาวเคราะห์ กระบวนการนี้เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลเปลี่ยน จากนั้นที่นั่นก็จะมีอากาศที่อุ่นขึ้นมาก อุณหภูมิเฉลี่ยบนดาวอังคารอยู่ที่-63 องศาเซลเซียส แต่ในวันที่อากาศร้อนในฤดูร้อน ที่นั่นอาจมีอุณหภูมิประมาณ 20 องศาเซลเซียส อุ่นพอที่จะใส่กางเกงขาสั้นเมื่อคุณออกไปข้างนอกได้ และตอนนี้ก็หัวใจ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเกิดจากการกัดเซาะ นั่นคือเวลาที่ลมพัดดินชั้นนอกบนออกไป และเผยให้เห็นวัตถุสีเข้มที่อยู่เบื้องล่าง แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้ที่มาของสสารสีเข้มนี้ หนึ่งในยานสำรวจดาวอังคารชื่อสปิริตได้ส่งภาพที่มีบางสิ่งที่ดูเหมือนรูปปั้นอยู่ในนั้น นักวิทยาศาสตร์บางคนคาดการณ์ว่ารูปปั้นนี้สร้างขึ้นโดยอารยธรรมที่สังเกตสิ่งมีชีวิตบนโลก แต่ในความเป็นจริง มันเป็นเพียงตัวอย่างที่ดีของเพริโดเลีย มันคือแนวโน้มของสมองเราที่จะเชื่อมโยงรูปร่าง และวัตถุแบบสุ่มกับสิ่งที่คุ้นเคย ตัวอย่างเช่น ภาพเงาของมนุษย์รูปปั้นอีกรูป ซึ่งคราวนี้เป็นของผู้หญิง ถูกพบในปี 2015 ท่ามกลางหินบนดาวอังคาร แต่ก็เหมือนเดิม มันเป็นเพียงการเล่นของเงาและแสง และรูปภาพปี 2019 นี้บ่งบอกว่าขณะนี้อาจมีคนบนดาวอังคารที่กำลังเดินด้วยรองเท้าเพียงข้างเดียว เพราะรองเท้าอีกข้างอยู่ตรงนี้ แต่มันเป็นแค่หินก้อนเล็กๆ ที่ดูเหมือนเท้าหุ่นยนต์ หรือรองเท้าบูทอวกาศ และนี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของเท้าที่เคยสวมรองเท้าข้างนี้ หินก้อนนี้ดูเหมือนกระดูกต้นขาของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่ารูปร่างนี้เกิดจากการกัดเซาะ อากาศหรือน้ำได้กัดเซาะหินก้อนนี้มานานหลายล้านปีแล้ว จนกระทั่งมนุษย์ค้นพบและเริ่มสร้างทฤษฎีขึ้นมา แต่ก็อาจไม่ใช่แค่มนุษย์ที่เคยอาศัยอยู่บนดาวอังคารเท่านั้น น่าจะมีปลาด้วย นี่คือสิ่งที่ดูเหมือนซากของปลา น่าเสียดายที่นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าดาวอังคารไม่เคยมีออกซิเจนในชั้นบรรยากาศเพียงพอที่จะสนับสนุนรูปแบบชีวิตที่ซับซ้อน เพราะงั้นจึงไม่มีมนุษย์หรือปลาอยู่ที่นั่น และหินก้อนนี้ทำให้บางคนคิดว่ามีไดโนเสาร์อยู่บนดาวอังคาร มันคือหินบราคิโอซอรัส มันคล้ายกับไดโนเสาร์ที่มีชื่อเสียงที่อาศัยอยู่บนโลกเมื่อ 150 ล้านปีก่อน มันยาวกว่ารถโรงเรียนและหนักพอๆกับโบอิ้ง 737 แต่สิ่งที่เราพบบนดาวอังคารเป็นเพียงก้อนกรวดเล็กๆ ที่มีรูปร่างคล้ายกัน ภาพนี้ถ่ายโดยยานโรเวอร์ Curiosity ในปี 2020 ดูเหมือนว่ามีคนทิ้งสว่านหัวแฉกไว้บนพื้นผิวดาวอังคาร อาจเป็นไททันแบบเดียวกับที่เราเคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า ไม่หรอก มันเป็นเพียงหินแวววาวที่สะท้อนแสงอาทิตย์ในมุมที่ดูเหมือนสว่านโลหะ และสิ่งนี้ดูเหมือนโยโย่ แต่มันเป็นเพียงหลุมอุกกาบาตอีกแห่ง และหางของโยโย่นี้เป็นธารน้ำในอดีต หลุมอุกกาบาตอยู่บนที่สูงเล็กน้อย เมื่อมีน้ำบนดาวอังคาร น้ำก็ไหลลงจากเนินเขาจนเกิดเป็นหางนี้ ของแปลกอีกอย่างบนดาวอังคารก็คือช้อนอันนี้ มันอยู่ตรงกลางของภาพนี้ มีด้ามยาวและตัวช้อน มันเกิดจากการกัดเซาะอีกแล้ว ลมหรือน้ำขัดหินก้อนนี้มาเป็นเวลานาน จนมันดูเหมือนช้อน และเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่อ่อนบนดาวเคราะห์สีแดง มันจึงยังคงลอยอยู่ในอากาศและไม่ตก เพราะน้ำหนักของมันเอง หนึ่งในการค้นพบที่น่าสนใจที่สุดคืออุกกาบาตลูกนี้ หรือชิ้นส่วนของอุกกาบาตมันคือก้อนกรวดโลหะขนาดพอดีกับฝ่ามือของคุณ นักวิจัยตั้งชื่อมันว่าหินไข่ ยานโรเวอร์ Opportunity ยังพบบางสิ่งที่ต่อมากลายเป็นหนึ่งในสิ่งจัดแสดงในนิทรรศการของ British Museum คุณเห็นหัวของรูปปั้นในภาพนี้ได้ ดูเหมือนจะมีตา จมูก และเครายาว แต่ถ้าคุณเริ่มหมุนภาพ คุณจะเห็นว่ามันเป็นแค่ก้อนหินธรรมดา หลุมอุกกาบาตที่แปลกประหลาดอีกหลุมหนึ่ง ดูเหมือนตัวละครในวิดีโอเกมย้อนยุค เนินทรายรูปครัวซองที่อยู่ตรงกลางหลุมอุกกาบาตมันทำให้เกิดเงาในลักษณะที่เราคิดว่าหลุมอุกกาบาตกำลังเริ่มเคลื่อนตัว และภาพนี้แสดงให้เห็นร่องรอยของคนยุคใหม่บนดาวอังคาร แต่คราวนี้มันเป็นของจริง ในปี 2012 ยานโรเวอร์ Curiosity พบวัตถุประหลาดบนพื้นผิวของดาวเคราะห์สีแดง จากนั้นจึงถ่ายภาพวัตถุในระยะไกล มันกลับกลายเป็นชิ้นส่วนพลาสติกจากโรเวอร์นั่นเอง เราได้ทิ้งวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นจำนวนมากไว้บนดาวอังคาร มีโรเวอร์มากมายอยู่ที่นั่น ตัวอย่างเช่น มาร์ส 2 มันชนบนพื้นผิวดาวอังคารในเดือนพฤศจิกายนปี 1971 5 วันต่อมายานโรเวอร์มาร์ส 3 ได้ลงจอดอย่างนุ่มนวล แต่แล้วมันก็ขาดการติดต่อสื่อสารกับโลก มันควรจะยังอยู่ที่ไหนสักแห่งที่นั่น 25 ปีต่อมาเราส่งโซเจเนอร์ไปที่นั่น มันดูเหมือนแผงโซลาร์เซลล์ติดล้อ จากนั้น Spirit และ Opportunity ก็มาถึง พวกมันคือยานโรเวอร์ที่สำรวจพื้นผิวดาวอังคารมาตั้งแต่ปี 2004 หลังจากนั้นก็เป็น Curiosity ซึ่งยังคงใช้งานได้ มันส่งภาพดาวเคราะห์สีแดงให้เราตลอดเวลา ยานโรเวอร์ Perseverance และจูรงถูกส่งไปยังดาวอังคารในปี 2021 พวกมันยังคงสำรวจดาวเคราะห์ต่อไป ยานโรเวอร์เหล่านี้ทั้งหมดลงจอดในลักษณะเดียวกัน ยานยิงจะปล่อยโมดูลลงจอดจากวงโคจรรอบดาวอังคาร โมดูลลงจอดเป็นแคปซูลที่ควรจะปกป้องยานโรเวอร์จากการเสียดสีกับอากาศของดาวอังคาร เมื่อมันลงมา แคปซูลลงจอดจะปล่อยร่มชูชีพที่ชะลอการตกลงมาจนกว่ายานโรเวอร์จะสัมผัสพื้นผิว แคปซูลลงจอดมีแผงป้องกันความร้อนที่จะถูกปลดออกระหว่างการลง มันดูเป็นอย่างนั้นเมื่อมันตกลงสู่พื้น พวกมันจะสร้างจุดเล็กๆที่ดูเหมือนไฝ ยานโรเวอร์ลำล่าสุดลงจอดด้วยความช่วยเหลือของปั้นจั่นกลางอากาศ มันเป็นโมดูลลงจอดเพิ่มเติมที่ระดับความสูงประมาณ 1,800 เมตร โมดูลลงจอดจะปลดร่มชูชีพและยิงเครื่องยนต์ไอพ่นขนาดเล็ก 8 เครื่อง เมื่ออยู่เหนือพื้นผิว 20 เมตร มันจะลอยอยู่ในอากาศและหย่อนยานโรเวอร์ลงไปยังพื้น เมื่อทำเช่นนี้ ปั้นจั่นกลางอากาศจะลอยสูงขึ้นอีกครั้ง และบินออกจากยานโรเวอร์ให้ไกลที่สุด แล้วตกลงมาบนพื้นผิวดาวอังคาร ซึ่งหมายความว่าเราทิ้งขยะจำนวนมากบนดาวเคราะห์แดงอีกแล้ว แต่เราทิ้งขยะไว้บนดวงจันทร์มากกว่านั้นอีก เราได้ส่งภารกิจไปที่นั่นแล้ว 6 ภารกิจ ยานสำรวจอวกาศไร้คนขับจำนวนหนึ่ง และยานโรเวอร์หลายลำ เรายังทิ้งธงไว้จำนวนหนึ่ง กล้องถ่ายทอดสด และสิ่งอื่นๆอีกมากมายบนพื้นผิวดาวบริวารของโลก น้ำหนักรวมของขยะทั้งหมดบนดวงจันทร์มีมากกว่า 180,000 กิโลกรัม นั่นเท่ากับช้าง 30 ตัว หรือรถโรงเรียน 18 คัน แต่เราจะส่งของไปดาวอังคารมากกว่านั้นอีก เพราะเราวางแผนที่จะเปลี่ยนมันให้เป็นบ้านใหม่ของเรา อันดับแรกเราจะต้องส่งอาหาร น้ำ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ และแผงโซลาร์เซลล์จำนวนหลายแสนแผงไปยังดาวเคราะห์แดง ในตอนแรกดาวอังคารจะมีหุ่นยนต์อยู่ที่นั่น พวกมันจะใช้แผงเหล่านี้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าบนดาวอังคาร จากนั้นพวกมันจะต้องสร้างโมดูลการดำรงชีวิต และระบบการจัดการของเสีย และอีกแค่ 2 ปีจากนั้น เราจะส่งมนุษย์กลุ่มแรกไปที่นั่น และน้ำหนักบรรทุกที่มากขึ้นอีก มันจะเป็นโรงงานสำหรับเชื้อเพลิง และการแยกออกซิเจน และการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ของดาวอังคาร ในช่วงเวลาหนึ่ง จะมีโมดูลเพียงพอที่จะค้ำจุนชีวิตในอาณานิคมของมนุษย์ จะมีโรงพยาบาลดาวอังคาร โรงเรือนที่เราจะปลูกอาหาร และยังมีโรงแรมและร้านอาหารเพื่อให้ผู้คนรู้สึกสบายใจด้วย